ตอบคำถามเพื่อนสมาชิกท่านนี้นะฮะที่ถามว่าสายลำโพงจิ๋วควรซื้อแบบไหนนะครับ เข้าใจว่าถามว่าสายลำโพงที่ใช้กับแอมป์จิ๋วใช่ไหมฮะ ผมจะใช้เป็นสายลำโพงโดยตรงนะฮะเส้นนี้นะฮะที่ผมใช้ทำคลิปใช้ประกอบตู้ลำโพงนะครับ ก็จะเป็นแบบใช้กับลำโพงโดยตรงนะฮะตัวนี้จะเป็น สิบหก เอ ดับเบิลยู จี นะฮะขนาดของเขานะครับ สังเกตว่าในตัวสายของเขาเนี่ยเขาจะสกรีนว่า Audio Video High Grade Cable นะครับ ก็สามารถที่จะใช้กับระบบเสียงได้นะครับสำหรับสายเส้นนี้นะฮะ นี่นะครับ ซึ่งขนาดของสายก็จะมีหลายขนาดตามการใช้งานนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะก็จะเป็นด้านซ้ายมือจะเป็น สิบหก เอ ดับเบิลยู จี นะฮะ แล้วก็ด้านขวามือก็จะเป็น สิบแปด เอ ดับเบิลยู จี นะครับ ซึ่งขนาดก็จะมีความต่างกันอยู่นิดนึงนะครับเลือกใช้สายนะฮะ
สำหรับการเลือก
เราจะดูเฉพาะขนาดด้านนอกอย่างเดียวก็ไม่ได้นะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ สิบหก เอ ดับเบิลยู จี เท่ากันนะขนาดสายทองแดงด้านในเนี่ยต่างกันเยอะเลยนะครับ ด้านซ้ายมือด้านบนเนี่ยสายทองแดงจะเยอะกว่านะครับ แต่ด้านล่างเนี่ยสายทองแดงจะน้อยนะครับ ถ้าเราใช้กับระบบเสียงที่กำลังวัตต์สูงๆก็ควรใช้สายที่มีเส้นทองแดงเยอะๆเหมือนอ่าเส้นด้านบนนี่นะครับ อย่างเส้นนี้ก็ใช้กับ หกจุดห้า นิ้ว แปด นิ้ว สิบ นิ้วก็ได้นะครับ อย่างเส้นข้างล่างก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่เราก็ใช้ในระบบที่กำลังวัตต์น้อยลงมานะฮะ อย่างเช่น สาม นิ้วนะครับ สองจุดห้า นิ้ว สี่จุดห้า นิ้วประมาณนี้ใช้ได้ครับ ก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะในการเลือกใช้สายลำโพงกับระบบเสียงของเรานะฮะ ก็มีให้เลือกมากมายหลายแบบนะครับ ก็ใช้หลักการแบบนี้นะฮะ สำหรับลิงก์สั่งซื้อสายลำโพงต่างๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ลองกดเข้าไปเลือกดูได้นะครับ
D J Lottery.
จีวัน มอเตอร์